เอา
เราจะมางมหอยกันนะครับทุกคนกว่าจะคมงมตั้งนานครับ ได้ไหมเปล่าอ้าว
ดู
เฮ้ย
นี่ดูอุ้ย
เฮ้ย
ไอ้น็อตทำอะไรนะไม่เห็นได้ตัวเลย
ไปเดี๋ยวเราไปทำเมนูกันครับ
มาขอต้มหอย
หอยนะอันนี้ความรู้นะ มันเปิดฝาก่อนมันถึงจะสุก
ก็ได้น้ำจิ้มสูตรเด็ดฝีมือ โฟร์อาซีเอ็น นะครับอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง โฟร์อาซีเอ็น นะครับผมเอ้ยเป็นไง
โอ้ยวันนี้คุณจะมาทำอะไรครับ
วันนี้นะครับร้อนๆแบบนี้ เห็น
เกมแข็งใสใช่ไหม
ไม่ใช่
มึงบ้าหรือเปล่า
เอา
เราจะมางมหอยกันนะครับทุกคน
โอ้ยงมหอย
เป็นไงแขกรับเชิญก็มีบ่าวอาร์มกับปลาทูสองเข่งนะครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงมาร่วมคลิปสนุก บ่าวอาร์มก็ออกเป็นหลาย EP แล้วนะตั้งแต่ขุดปูนะครับ
เออ นะครับผมโอเค วันนี้เราจะงมหอยอะไรนะโฟ
บ่าวอาร์มบอกหอยกาบไม่ใช่เหรอหอยอะไรนะ
หอยนกเขา
หอยนกเขานะครับ
เอออาจจะยังไม่เคยเห็นนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับผมขึ้นไหม
ขึ้น
ขึ้นเหรอขึ้น
เราต้องขึ้นแล้วแหละ ไปครับทุกคนไม่รอช้าเลยเห็นคลองอยู่เนี่ย โอเคครับทุกคนเห็นคลองหรือเปล่าครับนี่ครับบ่าวอาร์มพาเรามานะครับทุกคน ลึกไหมเนี่ยไม่น่าจะลึกนะครับเพราะว่าเห็น นะครับ เห็นคลองเห็นคลองเห็นคลอง
เหมือนมึงเหวออะ
คุณจะลงพร้อมผมหรือยังครับ
เอาคุณก็ลงก่อนสิให้คุณไปเช็คเลยจากดูจิกจากดูแล้วนะครับก็
โอ้โห
มิดหัว
มิดหัว
ไม่น่าลึกเท่าไหร่หรอกไป
ไม่ลึกไม่ลึก
ดิ เราได้เปลี่ยน location กันใหม่นะครับเพราะว่าไอ้คลองที่แล้วเราได้มา3ตัวครับทุกคน เราก็เลยเปลี่ยนหมายใหม่นะครับเป็นตรงนี้นะครับน่าจะมีเยอะอยู่นะครับใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นดินทรายนะมันชอบอยู่ที่ตรงดินทรายดินทรายอะไรเงี้ย ไปลงไปงมเลยดีกว่าว่ะเสียเวลาว่ะ
ไป
ลุย let's go
หอยเยอะครับทุกคน หอยเยอะจัด
นี่แม่งตัวโคตรใหญ่น่ะ ดูไอ้โน้ต
อุ้ย
ทุบ หอยกาบของบาทนะเว้ยน็อตลงดีๆ
มันจะไปผ่าน
เฮ้ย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 
โอ้ย โอ้โห
หนึ่งตัวครับ ปุ๊บ
อุ้ย ไม่มีแต่ท่อนไม้วะ
ไอ้น็อตทำอะไรนะไม่เห็นได้ตัวเลย โอ้โห
นะครับเราก็งมไปกว่าจะคมงมตั้งนานครับ ได้ไหมเปล่าอ้าว
ดู
เฮ้ย
นี่ดูอุ้ย
เฮ้ย
ตัวโคตรใหญ่อะครับน้องๆดูดิโห
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา โอ้โหมันก็เวอร์เกิน
โอ้ ปาด
สุดยอด
ได้เยอะนะครับ
มา
ทุกคนครับคอยไปดูนะครับว่าพวกเราจะทำเมนูอะไรกินกันนะครับผม กดไลค์กดซับ ไป โอเคครับทุกคนนี่นะครับหอยที่เรางมมาได้นะครับนี่
ขัดไซครับไซครับผมนี่ตัวใหญ่ๆบักเอฟบักเอฟนะครับหายากนะครับทุกคน
เป็นไง
ของแท้เลย
ไปเดี๋ยวเราไปทำเมนูกันครับ
มาขอต้มหอย
ข้างล่างอย่างนี้ให้เศษมันออกเลย
ก่อนต้มก่อนต้ม
มาดูนะเห็นไหม เห็นไหม นี่นะครับผมหอยเดี๋ยวเราเอาไปต้มกันครับ ใส่เลย เสร็จแล้ว เราก็รอนะครับผมรอให้มันสุกนะครับ
กี่นาทีวะ
เดี๋ยวเราจะเอาไป แกะ
กี่นาที
ไม่รู้
อ้าวต้มเป็นชั่วโมงเลยงั้น
ไม่รู้ดิต้องหอยนะอันนี้ความรู้นะ มันเปิดฝาก่อนมันถึงจะสุก ต้องให้มันเปิดฝาก่อน
อ๋อ เอาแล้วถ้าเปิดฝานี้มันสุกไหมเนี่ย
สุก นะไม่ใช่แล้วเปิดฝาหอย
อ๋อ ก็บอกเปิดฝาแล้วมันสุกไง
เปิดฝาอันนี้เราต้องปิดฝาไว้
ไม่มีฝาดีประเด็นน่ะ ใส่นี้แทนกันแล้วกันนะ
โอเคมันก็เหนียวเลยครับโอเค
ไอ้เหี้ยรั่วจัด โหตอนนี้นะครับหอยก็เริ่มสุกแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะน่ากินสักแค่ไหนเพราะว่ากลิ่นตะไคร้เนี่ยหอมมาก มาเพิ่มกันนะครับผม โอ้ เดี๋ยวปิดแก๊สก่อนนะครับผม นี่มาดูมาดูมาดู โอ้
โอ้
ว้ายหวานเจี๊ยบเมนูวันนี้บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดารอดูจะเป็นเมนูอะไรรอชม
เราก็จะเอา ตัวหอยไปแกะกันครับ โอ้ ของเทเฮียเอาใส่แบบนี้กินเลยไหมล่ะน่ากินดีนะ
ถ่ายนี่ดีก็ได้เอ้าได้หมดก็เสร็จแล้วเดี๋ยวนี้
เสร็จแล้วดิ
เอ้าอันนี้ตัวไปไหนวะเนี่ย
ตัวมันร่วงว่า
ชิมสดๆให้คำหนึ่งได้ไหมครับ
ชิมหอยสดๆไปดิ
ชิมหอยสดๆ อีมันร้อนอยู่นะเนี่ย
โคตรจืดเลยขาดน้ำจิ้มนะครับเดี๋ยวจัดน้ำจิ้มสักเมนูก่อนแซ่บเลย
ขาดน้ำจิ้ม
นี่แหละว่า
รอน้ำจิ้มรอน้ำจิ้ม หอยกาบลวกจิ้มนะครับก่อนอื่นเราก็มาตำน้ำจิ้มก่อน นะครับ
น้ำจิ้มสูตรอะไรน้ำจิ้มสูตรอะไรบอกคนดูไปดิ
บอกเลยสูตรเด็ดบอกเลยเอาไปทำได้นะเอาไปทำตามได้นะ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ by 4RCN นะครับ
ใช่ครับผมใส่พริกไปเลยสัก2 4 5 เม็ดนะครับแล้วก็ตำไปเลยครับ บออามทำอะไรอ่ะ
เอาปาดมะนาวให้ไง นี่ก็ปรุงรอดิโธ่ช่วยกันทำนะครับ
มาครับเรามาปรุงรอครับ จะใส่เป็นนะครับอันนี้คือ น้ำตาลนะครับใส่หมดเลย ครับผม น้ำตาลใส่หมดเลยนะครับ
ฮะ อ๋อไม่เป็นไร
แล้วก็น้ำปลา
เฮ้ยลืมบอกผงชูรสน้ำตาลอยู่นี่
บ้าเนี่ยผงชูรส
อ๋อเหรอนึกว่าแต่ตาทงตาถั่วซะแล้ว
น้ำปลาใส่ไป มะนาวบีบครับ ใส่เปลือกไปด้วย
พอแล้วเล่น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 เยอะละ
เสร็จแล้ว
เอามันน้อยจังอ่ะ
ผมมะนาวลูกเดียวไง
ใส่รสดียัง
ไม่ใส่เอ้ยเหลือผงชูรสนี่หว่า โอ้ยพอ
ใส่หลายนัวหลาย
นี่เลยบอกเลย อร่อย อร่อยครับเดี๋ยวเราไปใส่ถ้วยกันครับ
มาชิมเลยนะครับผมมาชิมสดๆเลยดีกว่ามา ตอนนี้นะครับผมก็ได้น้ำจิ้มสูตรเด็ดฝีมือ โฟร์อาซีเอ็น นะครับอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
หอยใหญ่หอยใหญ่
เฮ้ยอันนี้เอาไว้กินไคแมทไงเผื่อน้ำจิ้มไม่อร่อยไงเราต้องชิมตอนเล็กๆก่อน นี่ดูนะครับผม เปรี้ยวหวานจัดๆเลยครับผม เค็มว่ะโฟมใส่อะไรไปเนี่ยมันโคตรเค็มเลย
เปรี้ยวหวานหรือเค็ม
ทุกรสชาติมาเต็มเลย
ก็แสดงว่าอร่อยใช่ไหมล่ะเปรี้ยวหวานเผ็ด
ได้อยู่ลองมาชิมลองมาชิม
อ่า
ลองชิม
อร่อยอยู่แล้ว เชฟโฟสักอย่าง หวาน เปรี้ยว ขม
ลองถามไอ้น็อตตี้ดิ
นัตตี้ชิมนะ
ไอ้น็อตมึงชิมดิ
ขอใหญ่ๆได้ไหม
ได้
นี่กินอ่ะเขากินเน้นๆ
ตอบความเป็นจริง
ให้พูดเกี่ยวกับอะไรอ่ะระหว่างหอยกับน้ำจิ้ม
ตอบ ความเป็นจริงไง
น้ำจิ้มไงน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มรู้สึกว่า รสชาติแปลกๆ แต่ว่ากินกับหอยนี่เข้ากันอยู่นิดนึง พอได้ครับถ้าเกิดกินเล่นๆเนี่ยพอได้อยู่
โอเคครับนี่ครับแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหอยกาบ ต้มจิ้มพริกนะครับบ่าวอามครับคุณกินเลยครับ สไตล์บ้านๆครับพวกเรา
ลำตัวใหญ่เลยนะผมตัวใหญ่เนื้อแน่นนะครับ นี่
นี่ครับหอย
เฮ้ยมีไข่ด้วยว่ะ ดูดิ
อืม อืมอร่อยอร่อยอร่อย ตัวใหญ่เลยเนาะ
เนี่ยไข่เต็มท้องเลย
อืม เป็นไร
ซ้อมไหมเผื่อปากเบี้ยวไง
อ๋อครับ อืมอร่อย
อิ่มแล้ว
อิ่มไว้แท้
มันไม่อร่อย
<laughs> ผมนึกถึงตอนงมหาหน่อยสิ
แม่งงอยยังนา
มันไม่อร่อยไง อยู่อันนี้คัดอะไรนะคัดอะไรนะ
กันละกันละ
คัดแล้วนะ
เลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง โฟร์อาซีเอ็น ด้วยนะครับเดี๋ยว EP หน้า โฟร์อาซีเอ็น เนี่ยจะทำเมนูอะไรต่อก็รอชมดูนะครับผมโอเคแต่เมนูนี้คือ มันไม่อร่อยแค่นั้นแหละ
โคตรอร่อย
เอาเหรอโคตรอร่อย
ปลาโคตรอร่อย
เปลี่ยนรายการใหม่ อย่าหาทำ
เป็นอย่าหาทำเนาะ
อย่าหาทำ
โอเคอย่าหาทำนะครับผมรายการอย่าหาทำ EP ที่1นะครับ เนี่ยเนาะ
เจ๋งครับผม
เออ ไม่หาทำ
ไม่อร่อย แล้วไปงมเพื่อ
ว่าง
ว่างอ๋อโอเคกินต่อก็ได้เสียดาย
โอเคโอเคโอเคนะ ไป อืมไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยครับ <laughs> ไป
โอเคโอเคจบแล้วจบแล้วจบคลิปนะ
โอเค
จบเลย
โอเคโอเคโอเค
แม่งไม่อร่อยเลยวะ
ไอ้โฟมทำจิ้มไหลเนี่ยแม่งเห็นอร่อยเลย
แม่งเปรี้ยวหรือเปล่าแม่งขมเลย
แล้วบอกคนดูอีกว่า
บอกคนดูว่าอร่อยนะยังต้อง acting ว่ามันอร่อย มันไม่อร่อย